นี่คนสวยครับเพิ่งกลับมาจากกรุงเทพใช่ไหมครับเนี่ย
คุณรู้ได้ไงคะเนี่ย
เอ้าจะไม่รู้ได้ไงอ่ะก็ทุกครั้งที่คุณกลับมาผมเป็นคนไปส่งคุณจำไม่ได้เหรอ นี่จำไม่ได้แล้วนี่แล้วนี่ทำไมเดินกลับมาคนเดียวอ่ะ คนอื่นเขาพาแฟนกลับมากันหมดนี่คุณไม่พาแฟนกลับมาด้วยเหรอ
คือพ่อกับแม่ของฉันอยากจะให้ฉันหาแฟนแถวบ้านเอาอะค่ะ
ฮะ หาแฟนแถวบ้าน เออแล้วผมเป็นไงบ้างครับ อ๋อ งั้นเอางี้แล้วกันเดี๋ยวผมไปส่งคุณที่บ้านผมไม่คิดตังค์สักบาทเลยผมส่งให้ฟรีโอเคไหม
จะดีเหรอคะฉันเกรงใจอะ
เฮ้ยจะเกรงใจทำไมกันโอ้เงินน่ะไม่ใช่ปัญหาใหญ่บ้านผมรวยจะตาย เชื่อดูหน้าตาผมก็รู้มาขึ้นมาเลยดีกว่า โอ้กระเป๋าหนักเหมือนกันนะครับนี่ โอ้โทษ โอเค พร้อมนะครับ
ค่ะ
บ้านคุณอยู่ไหนครับเนี่ย
อยู่ตรงนู้น
โอเคลืม เดี๋ยวคุณรอนี่แป๊บนึงนะครับผมไปซื้อของแป๊บนะ มาแล้วครับ เป็นของขวัญเล็กๆน้อยๆจากผมนะครับอันนี้ เอาให้แม่คุณนะครับ ส่วนนี้เอาให้พ่อคุณ เป็นน้ำใจเล็กๆน้อยๆนะ เอาถอยสิขึ้นไม่ได้โอเค กดให้แน่นๆหน่อยนะน้องนะ <laughs> ถ้ากลัวตกก็กดให้แน่นๆหน่อยนะน้องนะ แต่ถ้าไม่กลัวก็ไม่เป็นไร ใจเย็นใจเย็น ขาผมถึงอยู่แล้วนะ ไปแล้วนะ คุณสวยครับคุณสวยเป็นไรไหมครับ คุณสวยเป็นไรไหมครับ ผมต้องขอโทษด้วยนะครับเมื่อกี้ผมเห็นป้ายโค้งอันตรายผมก็เลยขับตรงเลยครับ คนสวย เฮ้ย เฮ้ย ตายแล้วครับบ่ะ ให้โจ๊กช่วงนี้เป็นไงบ้างวะลูกค้าเยอะเปล่าวะ
ช่วงนี้ลูกค้าน้อยมากเลยว่ะ เรียกแพงไปเขาก็ไม่ไป เรียกต่ำไปก็ไม่มีกำไร โอ้ยชีวิตเนาะชีวิต แล้วมึงอ่ะ
กูว่าพอมีลูกค้าบ้างอะ แล้วปกติมึงไปตลาดมึงเรียกเท่าไหร่วะ
ก็50 บาทไง
50เฮ้ยมึงเรียกแค่50เองเหรอวะกูเนี่ยเรียกตั้ง80เลยนะเว้ย
โห มึงไปทำอีท่าไหนวะถึงเรียกลูกค้าได้ตั้ง80 บาทสอนกูหน่อยดิ
ง่ายๆเลยนะเว้ยง่ายๆแต่ได้ใจความ ถ้ามีลูกค้ามานะถ้ามันบอก50มึงบอกไปเลย80แล้วถ้ามึงบอก80แล้วมันบอก50อ่ะมึงก็ไม่ต้องไปนะทีเนี้ยมีแค่เราสองคนยังไงมันก็ต้องไปอยู่แล้ว
เออว่ะเฮ้ยงั้นตกลงตามนั้นเลยนะเว้ย
โอเค
พี่คะ ไปตลาดเท่าไหร่หรอคะ
80 บาทครับ
50ได้ไหมอ่ะ
80ครับถ้า50ผมไม่ไปอ่ะ
50 บาทผมไปนะ
โอเคค่ะ งั้นไปเลย
เฮ้ยเบนซ์ มึงทำแบบเนี้ยมันไม่ถูกต้องเลยนะเว้ย
เฮ้ยมึงพูดแบบนี้ก็ไม่ถูกนะ นี่กูอุตส่าห์หวังดีนะเว้ยกูขาดทุนอ่ะไม่เป็นไรหรอกแต่กูจะให้มึงขาดทุนได้ไงวะจริงไหมล่ะ
พี่คะ ไปตลาดเท่าไหร่คะ
50 บาทครับ
ผม40 บาทครับ
ผม20 บาท
ผมฟรีครับคนสวยขึ้นมาเลยผมไม่เก็บตังค์
แป๊บค่ะพี่ ที่รัก เขาไปตลาดก่อนนะ
เอ้านี่แฟนมึงเหรอ
กูใช่นะสิฮ่ามึงพูดแล้วนะว่ามึงไม่เก็บตังค์อ่ะที่รักเดี๋ยวถ้าที่รักซื้อของที่ตลาดเสร็จอ่ะรอพี่ที่ตลาดเลยนะเดี๋ยวพี่ไปส่งลูกค้าเสร็จแล้วพี่จะได้รวดรับที่รักกลับบ้านทีเดียวเลย <laughs> เอารออะไรอ่ะออกรถสิไปเลยเดี๋ยวตลาดก็วายหรอก เอามามองหน้าอีกเดี๋ยว ฉลาดจริงๆเลยกูเนี่ย <laughs> ไอ้เหี้ย